เราอยากจะจับเราก็เอื้อมมือเข้าไปเขาก็มา
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ EP Farm นะครับนี่ อี พี Farm บ้านกุดแกบนะครับ ตัวนี้จะเป็นพ่อพันธุ์นะครับนี่พี่เขาบอกเชื่อง น่ารักน่ารักอายุสี่ปีนะครับมาแล้วนี่เขาเขาจะมาเล่นกับเขา <laughs> โอ้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวจะคลอดแล้ว
ใช่ฮะนี่น่าจะประมาณ
อ่าเร็วๆนี้นะครับ
สิ้นเดือนผสมวันที่สิบสาม
ครับ
เมษา
อ๋อเพราะเขากี่เดือนสิเมษา
ยน ก็กำหนดคลอดก็
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา
ลบสามบวกสิบก็คือมกราวันที่ยี่สิบสาม
พฤศจิกาธันวา ครับ ครับ อืม ก็ให้เขาคลอดเองตามธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะคือพยายามช่วยให้น้อยที่สุดนอกจากว่ามีปัญหาหรือว่าผิดท่าจริงๆ
ครับครับ ครับครับ
ไปอีกเรื่อง
อืมอยู่นี่เนี่ยท้องใหญ่อยู่เนาะแต่ว่า
อันนี้วัวท้องสาว
อ่าไม่ไม่ใหญ่มากนะครับนี่เพราะว่าตอนแรกคิดว่าอ้วนเฉยๆ <laughs> ท้องจริง
เขากินหญ้าวันละกี่ครั้งคะ
เอ่อเราให้อาหารวัวที่นี่ไม่ได้กินหญ้าไม่มีหญ้าเลยใช้อาหารที
ๆอ๋อเอาจะเป็นผสมนี่เนี่ยเป็น
เอ็มอาร์ ครับ ที่นี่เราผสมอาหารเป็นอาหาร
มีเครื่องผสม
ที เอ็ม อาร์ เป็น Total Mix Ration
ครับ ครับ
คือจะมีอาหารโปรตีนกับอาหารหยาบผสมรวมกันและให้ทีเดียว
อืม ครับครับ
เพราะฉะนั้นจะกินเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้ง
ครับดีมากเลยเนี่ยเลยบอกต้อง
อย่างตัวเนี้ยเราให้สองเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัว
มาศึกษาดูงาน ครับ อ๋อเราจะควบคุมอาหารด้วย
ใช่ควบคุมอาหารทุกตัวควบคุมอาหารหมดเพราะฉะนั้นตัวนี้กิน
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักตัวเพราะฉะนั้น
ครับ
กินอาหารน้ำหนักแห้งเนี่ยหนึ่งวันประมาณแปดกิโล
ครับ
น้ำหนักแห้งนะครับเพราะฉะนั้นเป็นน้ำหนักเปียกเนี่ยก็วันหนึ่งประมาณสิบหกกิโล
อืม อืมถ้าเปียกเอาถ้าเปียกก็บวกไป
เพราะอาหารจะมีความชื้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
อย่างพวกเนี้ยอย่างตัวเนี้ยเราให้กินวันละสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี่สองเปอร์เซ็นต์
อื
ส่วนถ้าเป็นวัวเล็กพวกนี้
ม
วัวอายุประมาณไม่เกินหนึ่งปีนี่เรากินให้กิน
ครับ
สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้น
แล้วอย่างอันนี้จะเป็นลายของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พันธุ์อะไรครับอย่างนี้
พวกนี้เป็นบราหมันผสมนะฮะเลือดสูง
เอาบามันผสมมาเพราะว่ามีขูดูแล้วแบบอืม
อย่าง อย่างตัวนี้เลือดร้อย
เออคอยาวๆอืม
เป็นเป็นลูกของเจ้าบุญรอดตัวนั้น พ่อก็คือเจ้ามังกรตัวนี้
อ๋อ
โอ้เป็นพ่อมังกรเหรอเนี่ย
หาลูกมังกรเยอะนะในนี้ลูกมังกรเยอะ
นี่นี่รูปมังกรนะเพราะเขาเป็นพ่อพันธุ์ของเราไง
วันสองวันนี้ตัวนี้ก็จะคลอดละอันนั้นเป็นวัว
อ๋อ
ชาโลเล่
ครับ
ก็ผสมกับเจ้ามังกร
อ๋อชาโลเล่ผสมกับมังกรอ๋อนี่นี่นี่ตัวนี้เดี๋ยวก็จะคลอดแล้ว เออเขาเหนื่อยเขานอนก่อนนั่ง นั่งนั่งนอนนอน
น่าจะน่าจะไม่เกินวันที่หกนี้แล้วตัวเนี้ย
ครับ นี่มีไก่มา มาคุม <laughs> ตอนนี้แอบโดดออกมาจากคอก
ในนี้นี่ลูกคอกทั้งนั้นนะครับคลอดที่นี่ทั้งนั้นเกือบทั้งหมด
ครับ โอ้ดีเลยเริ่มต้นเราเราเลี้ยงตั้งแต่กี่ตัวครับตอนนี้ออกลูกออกหลานมาเยอะมาก
ผมเริ่มจริงๆวัวสี่วัวห้าสิบตัว
อ่าครับ ครับอ๋อจะเริ่มห้าสิบตัวอ๋อแล้วก็เลี้ยงไปขายไปด้วย อืม
ในนี้ในนี้ก็มีตัวแม่ตัวเมียอยู่สี่ตัว
ครับ
ตัวผู้อีกสาม อายุน้อยๆกันนะครับเนี่ย
ครับ อืม
มีเจ้าตัวนั้นตัวเดียวที่ตัวใหญ่จริงๆเป็น
ครับ
เป็นพี่น้องกับตัวนั้น
ครับ
ตัวจมูกดำนะฮะแต่ว่า
อืม
ตัวนี้ก็มีปัญหาตอนตอนเล็กๆสักหน่อยหนึ่งก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่เลยเอามาให้อยู่กับวัวเด็กเพื่อจะได้กินอาหารคนละอย่าง
ครับ ครับ อืม
มาใช้อาหารแยกหมด
อ๋ออาหารไอ้วัววัวเด็กกับวัวนี่คือคนละตัว
อันนี้จะได้กินมากกว่าตัวอื่นก็คือกิน
อาหารคนละอย่าง
สองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งของน้ำหนักตัวน้ำหนักอาหารแห้งนะฮะก็คือเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
พวกนี้จะกินเยอะกว่าแล้วก็จะเสริมโปรตีนก็คือใช้กากถั่วเหลืองเสริมลงไปนิดหน่อย
ครับ
เพราะว่าจะต้องการโปรตีนมากกว่าในการเติบโต
ครับ โอ้เรามีเขามีเขามีรายละเอียด เยอะอยู่นี่นี่นี่อันนี้ตัวอย่างเนาะนี่จะเป็นอาหาร อาหารที่ผสมนะครับสูตร สูตรพิเศษนะครับนี่
เป็นอาหาร ที เอ็ม อาร์
นะครับอาหาร ที เอ็ม อาร์ นะครับ อ๋อเขาก็จะให้ตามนี้แหละครับให้เขากินอันนี้
ครับ ตัวแม่วัวก็เหมือนกันก็กินอาหารสูตรเดียวกันกันทุกทั้งหมดเนี่ยหลักๆก็คือกินอาหารสูตรเดียวกันมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเราจะเพิ่มให้มันโปรตีนสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งแล้วแต่แล้วแต่ความต้องการของแต่ละตัว
ครับ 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 ครับ
อย่างตัวเนี้ยตอนนี้ให้นมลูกเราก็เพิ่มโปรตีนเล็กน้อย
ครับ
เพราะว่า
อ๋อตอนนี้ตอนนี้ให้นมลูกเออนี่นี่เขามีนม
อ๋อ
อืมครับ
เพราะว่าเราต้องรักษา body score ของวัว ให้อยู่ประมาณเนี้ย
ครับ อื
ตลอดในช่วงในช่วงฤดูกาลในช่วงการให้นมลูก
ม ครับครับ
เพราะว่าเราคาดหวังว่าภายในสองเดือนหลังจากครบหกสิบวันแล้วเนี่ยเขาจะกลับสัตว์แล้วสามารถผสมได้อีก
อ้าวเหรอครับอ๋ออย่างนั้นก็คือจะอาจจะได้พร้อมเลย
ก็คือพอผ่านไปสักสองเดือนหกสิบวันแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าสมบูรณ์ดีโดยปกติแล้ววัวจะกลับสัตว์
ครับ อ่า
พอกลับสัตว์เราก็จูงไปให้เจ้ามังกร
อ้าวก็พร้อมผสมได้อีกเลย
ก็เพื่อที่จะให้ได้ลูกปีละตัว
ครับครับโอ
คือถ้าเลี้ยงวัวไม่ได้ลูกปีละตัวปุ๊บเนี่ย
้
มันจะ ในเชิงธุรกิจมันจะกำไรน้อยลง
ครับครับอ๋อ
เพียงแต่ว่าการได้ลูกปีละตัวก็ยากผมก็ยังไม่รู้ผมทำได้หรือเปล่า
ครับครับอ๋อ
แต่ว่าโดยวิธีการก็คือถ้าเรารักษา
<laughs>
body score ของวัว
ครับ
ไว้อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนี่คือประมาณสาม
ครับอืมครับ
อย่างเงี้ยใช้ได้
ควบคุมอาหารเขาอย่างเงี้ยนะครับ
สองจุดเจ็ดห้าถึงสามถึง
ครับ
สามจุดห้า ไม่เกินนี้ไม่อ้วนไม่ผอม
ครับ อ๋อไม่อ้วนไปไม่ผอมไปเขาก็จะพร้อมเนาะร่างกายจะพร้อมแล้วก็ผสมได้อีก
แต่ว่าเขาสมบูรณ์ดี
ครับอันนี้จะเป็นลูกเอาตัวนั้นได้กี่เดือนครับเดือน
ตัวนั้นคลอดวันที่สามสิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยครับ
อ๋อที่คุยกันเมื่อกี้เออใช่ใช่ใช่น้องของฝันโอ้ก็เพิ่งไม่กี่วันเองใช่ครับ
น้องของขวัญ ไม่กี่วันเองครับอันนี้ได้สามวัน
ใช่แต่วัวนี่คือแบบว่าเป็นพิเศษนะแต่เกิดมาก็เดินได้เลย เออนี่ ลูกวัวนะครับ
ให้มันโตก่อน
ครับ
คือบราหมันเนี่ย วัวลูกลูกผสมบราหมัน
ครับ
มันจะมีปัญหาก็คือกว่าจะเร่งน้ำหนักได้เนี่ยอายุต้องปีกว่าก่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลี้ยงเอาอายุไปก่อน
อืมครับ
ตอนนี้ถึงช่วงที่จะทำน้ำหนักแล้วเราก็จะรอขุนทำน้ำหนัก
อ่าจะเร่งแล้วครับอ๋อก็ให้ตั้ง ตั้งปีหน่อยๆแล้วก็ต่อไปจะขนอ๋อตอนแรกเลี้ยงเลี้ยงเอาอายุก่อนให้มันครบปี
ให้ปีกว่า
คือก็คือว่าเขาก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดปี
ใช่
นะครับอืมก็ให้เขาอยู่ในนี้แหละ
ครับแล้วเนี่ย แล้วเนี่ยก็ตอนนี้เปลี่ยนอาหารหมดละเพราะว่าเราตั้งใจว่าภายในสี่เดือนนี้จะทำให้ถึงสี่ร้อยกว่าโล
ครับ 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 อืมถ้ากะอย่างนี้ตัวอย่างนี้จะประมาณกี่โลครับ
สามร้อยกิโลครับ
สามร้อยกิโลอ๋อก็ต้องขึ้นอีกร้อยโอ้นี่ สามร้อยโลเลยเหรอครับ
สามร้อยครับ
โอ้ดูเหมือนแบบไม่ได้ใหญ่มาก
คือเราตอนนี้เราอยู่สูงกว่าวัวประมาณ ฟุตกว่า
ครับ
วัวอยู่ต่ำกว่าเราเพราะฉะนั้นเวลาเรามองมันก็เลยดูเรา
ครับ เออเราดูเหมือนตัวเล็ก
ดูเหมือนตัวเล็ก
เอออ๋อ
ถ้าเราอยากดูว่าตัวใหญ่ไม่ใหญ่เราต้องไปยืนฝั่งนู้น
เทียบถ้าเทียบ เออถ้าเทียบกันจริงๆแล้วน่า
ครับ
เออ โอ้แต่แต่ว่าไม่ไม่เคยไม่เคยรู้น้ำหนักวัว <laughs> ถ้ากะประมาณนี้โอ้ขนาดนี้แบบสามร้อยโล
คือผมไม่ได้ประมาณผมใช้ช่างเอา
ครับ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 
ผมมีตาชั่งอยู่
อ๋อเรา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 ก็จะช่างไม่เลยแล้วแบบว่า รู้เป๊ะเลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็ตากแดดอยู่ตัวนี้แม่พันธุ์ของเรานะครับ
ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์นี่ก็ท้องแล้ว
แม่พันธุ์แม่พันธุ์บุญรอด
อันนี้ชื่อบุญรอดเป็นฟูบลัด
ครับ
เป็นเอ่อบามันเลือดร้อย
ครับ
รอด
อืมสวยสวยสีเผือกเลย อ่าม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 าคุยกัน
อ่าลุกขึ้นมาสวัสดี
บุญรอดนะครับคนนั้นมังกรตัวนั้นมังกรตัวนี้บุญรอด โอ้สวยบุญรอดอายุกี่ปีครับ
บุญรอดอายุสี่ปีครับ
ก็เท่าเท่ากันเนาะกับเออกับมังกรแล้วอย่างนี้เขา
ใช่
เขาจะให้เป็นแม่พันธุ์ของให้เราได้อายุถึงกี่ปีครับ
ถ้าเราเลี้ยงดีๆปกติวัวก็ให้ลูกได้เจ็ดแปดตัวอยู่นะ
ครับเขาอ๋อก็ว่าถ้าว่าปีละปีละตัวเนาะครับโอ้ก็
ครับปีละตัว
โอเคเลยดูแลเขาดีๆก็จะอยู่กับเรานานเนาะให้ลูกเจ็ดแปดตัวเลย
คือเราก็ดูฮะถ้าตัวไหนให้ลูกดีให้ลูกสวย
ครับ ครับ
ออกลูกปีละตัวแล้วก็เก็บไว้ไม่ต้องขายแต่ถ้าเกิดว่า
ครับครับ
ให้ลูกห่างหรืออะไรอย่างนี้เนี่ยก็มาพิจารณาอีกทีว่าสมควรเก็บไว้ไหมยังไง
อื มครับ เขาให้กี่ตัวแล้วครับอยู่กับเราเนี่ยบุญรอดนะครับหนึ่งตัวแล้วครับ
มีลูกหนึ่งตัวแล้วครับ ครับอยู่คอกนู้น มีตัวที่สองนี่ท้องแล้ว
ครับ อ๋อ ท้องแล้วท้องแล้ว โอ้แต่ก็ดูไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาก นี่นะครับเพราะเรา ทีนี้เราควบคุมอาหารเขาด้วยนะครับ นะมา
ฝั่งนี้จะเป็นแม่พันธุ์
ครับ
ข้างหลังมีชาโรเล่ของตัวนี้เป็นวัว เอฟ หนึ่ง
ครับ
ตัวนี้เป็น เอฟ สอง
โอ้เพราะว่าหน้าตาจะไม่เหมือนกันเนาะ <laughs> เริ่มเริ่มจะมอง
เป็นบราห์มันที่ผสมจะเป็น เอฟ สองตัวนี้ทั้งหมดเนี้ยข้อนี้ท้องหมดละ
ครับ นี่มี หูสั้นหูยาว พันธุ์นั้นจะหูสั้น <laughs> ครับ
ข้างหลังเนี่ยผสมพ่อพันธุ์กำแพงแสนของปศุสัตว์
ครับ อื
ตัวเนี้ยผสม เคเอฟ
ม
หกแปด
ครับ
ตัวนี้ทั้งหมดผสมเทียมหมดนะฮะตอนนี้ส่วนตัวนี้ผสมตัวซูเปอร์แมน
ครับ ครับ
อ๋อไม่ใช่ตัวนี้ผสมซูเปอร์แมนตัวนี้ เค เอฟ
ครับ
ไอ้ตัวนี้ผสมซูเปอร์แมนตัวนี้ เค เอฟ หกแปด
ครับ
อันนี้อายุสองปีนิดหน่อย
โอ้แต่ตัวโตตัวใหญ่มากเลย
อันนี้อายุปีหกเดือนอันนี้ติดสัดเร็วมาก
ครับ จะเท่าเท่ากัน
อันนี้ติดสัดเร็วมากอันนี้ปี
อืม เออแต่ดูลักษณะเขาไม่เหมือนไม่ค่อยเหมือนกัน มันอันนั้นหูใหญ่หน้าใหญ่ กะโหลกใหญ่เนาะ ครับ
อายุมากนี่ยังเป็นวัวจริงๆแล้วยังเป็นวัวเด็กอยู่เลย
อืม
ปีครึ่ง
ครับ
ส่วนพวกนี้กำลังเป็นวัวสาวรอผสม
ครับ อันนี้จะมี number ไว้
อันนี้จะเป็นวัว F ทั้งหมด
ครับ
วัว F ก็คือวัวที่เราส่งจดทะเบียนกับ สมาคมส่งเสริม ผู้เลี้ยงบราห์มันนะครับ
ครับครับครับ
โคบา
อ๋อ
ตั้งใจว่าจะทำวัวให้เลือดสูงขึ้นไปเรื่อยๆจนเป็นวัวเลือดร้อยของฟาร์มมาเอง
ครับ ครับโอ้โหดีเลยดีเลย ดีนะดีดีดีก็จะได้เป็นฟาร์มต้นแบบให้เกษตรกรอ่าเกษตรกรที่นี่เนาะได้มาเรียนรู้นะครับนี่ เพราะว่า อยู่ส่วนมากก็เลี้ยงไปอ่ะเลี้ยงไปแล้วก็ขาย <laughs> ก็พาจูงไปกินหญ้า อืมนะครับ